สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ละครคือเธอเป็นละครที่แฟนๆนับถอยหลังรอชมฉากแรกกันแบบตื่นเต้นสุดๆ กับการมาจับคู่กันครั้งแรกของคู่พระนางมาริโอเมาเร่อและ Yaya Urassaya งานนี้ผู้จัดพี่แอนทองประสม ขอขอบคุณทุกกระแสถล่มทลาย พร้อมเปิดใจถึงงานละครสุดปังเรื่องนี้ มาเรียกน้ำย่อยกันก่อนจะลงจอสัปดาห์หน้านี้ค่ะ ขึ้นชื่อผู้จัดคนเก่งพี่แอนทองประสมแต่ที่หน้าจอ แฟนๆ ก็ล็อกวันรอดูผลงานการผลิตละครเรื่องล่าสุดกันเต็มที่แล้ว กับคือเธอที่เปิดตัว teaser ฮือฮาเขย่าโลกโซเชียล จับคู่พระนางซุปตาร์ตัวปังแห่งยุคมาริโอเมาเร่อและ Yaya Urassaya มาประชันพลังความรักโรแมนติก drama น่าดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานนี้พี่แอนการันตีกับสีสันบันเทิงว่าถูกใจแน่นอน เพราะโอย่าโชว์ฝีมือขั้นเทพ แสดงดีระดับ world class แถมเคมียังดีงามท้าให้มาฟินเตรียมติดตามความรักที่ค่อยๆเติบโตของก้าวกล้าและสายขิมไปด้วยกันทุกวันพุธและพฤหัสบดีเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ค่ะ
แอนอ่ะจะบอกว่าละครเรื่องนี้มันไม่ได้ drama จัดขนาดนั้น มันจะมีความเป็นโรแมนติก drama อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความโทนโทนหวานหวานมีโทนแบบซึ้งๆอะไรอย่างเงี้ยช้าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่ใช่แบบว่า drama คาดคั้นกันแบบเค้นกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวแบบละมุนละมุนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้รอดูฝีมือของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนก็ไม่เคยเจอกัน แล้วก็เกิดเป็นเคมีใหม่ ๆ ด้วยอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองชิมรสชาตินี้ดูค่ะ แล้วก็ที่สำคัญโอ้กับย่าเขาเล่นด้วยกันดีมาก แล้วก็ออกแบบก็ดีมากป๊อปก็ดีมากพี่แซม พี่ลูกเกดแล้วก็ผู้พันเบิร์ดอะไรเงี้ยมารวมตัวอยู่ในเรื่องเดียวกันแอนก็รู้สึกว่าคนดูก็คือได้กำไรอะค่ะ